สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถตักของยี่ห้อ HITACHI นะครับเป็นรุ่น ZW220 นะฮะมาแนะนำให้ชมกันนะครับ นี่นะฮะเป็น ZW220 นะก็ถือได้ว่าเป็นรถที่ค่อนข้างใหม่ขึ้นมารุ่นหนึ่งแล้วนะฮะของยี่ห้อ HITACHI นะเพราะว่าพอเป็นรหัส ZW ปุ๊บเนี่ยเครื่องยนต์ของเขานะฮะจะเปลี่ยนจากเครื่องยนต์เล็กธรรมดานะครับมาเป็นเครื่องยนต์ common rail รุ่นใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับก็แน่นอนนะฮะพอเป็นเครื่องยนต์ common rail ปั๊บเนี่ยนะฮะการทำงานของเขาเนี่ยก็จะสามารถทำงานได้ไวนะครับแล้วก็อัตราการกินน้ำมันของเขาเนี่ยก็จะประหยัดมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะฮะจุดแข็งของยี่ห้อ HITACHI หรือว่า TCM เนี่ยก็คือเรื่องเครื่องยนต์ของเขานั่นเองนะครับที่เครื่องยนต์ของเขาเนี่ยจะเหมือนกับ6ล้อ10ล้อบ้านเรานะฮะทำให้พวกค่ากองนะฮะค่าอะไหล่หรือว่าการหาช่าง maintenance เนี่ยจะหาได้ง่าย แล้วก็มีราคา service ที่ค่อนข้างย่อมเยาด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยก็ตามชื่อต้นคลิปเลยนะฮะเขามาพร้อมกับสเปคเนี่ยที่เป็นสเปคแขนยาวพิเศษแบบนี้จากโรงงานนะครับผมเป็นสเปคแขนยาวพิเศษจากโรงงานนะฮะก็ถือว่ามาออปชั่นค่อนข้างดีมากๆนะเพราะว่าถ้าเกิดท่านใดที่เอาไปลุยงานนะฮะตักเกษตรหรือว่าตักขึ้นยุ้งสูงๆเนี่ยตัวนี้เนี่ยได้เปรียบแน่นอนนะครับเนี่ยนะฮะแขนนี่จะยาวมากนะถ้าเกิดท่านใดที่เล่นรถที่เป็นแขน standard อยู่เนี่ยถ้าเกิดมาสังเกตแขนตัวนี้เนี่ยก็น่าจะทราบเลยนะครับว่าเขาเป็นออปชั่นแขนยาวพิเศษนะนี่นะฮะถือว่ามาสวยมากๆนะนี่ก็เริ่มมืดนิดนึงแล้วนะฮะตะกี้ถ่าย intro ยังสว่างใสๆอยู่เลยนะฮะแป๊บเดียวมืดแล้วนะฮะก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะถ้าเกิดลูกค้าเห็นในคลิปแล้วไม่ค่อยชัดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับเนี่ยนะฮะแล้วก็ในส่วนของปากบุ้งกีตัวนี้ก็จะเป็นบุ้งกีที่มีขนาด3คิวครึ่งแบบนี้นะครับลูกค้าครับเนื้อบุ้งกีเนี่ยก็มาเต็มนะไม่ได้มีรอยทะลุหรือว่ารอยฉีกขาดตรงไหนของตัวเนื้อบุ้งกีเลยนะครับนี่นะฮะหล่อมากนะครับแขนเขินนี่รอยร้าวรอยด่างไม่ต้องหานะครับไม่มีนะฮะตัวนี้นะครับแขนนี้เป็นแขนโรงงานนะเราไม่ได้มาต่อเองทีหลังนะครับนี่นะฮะเป็นสเปคเดิมโรงงานนะฮะพวกเหล็กเนี่ยเหนียวแล้วก็ทนทานแน่นอนนะครับเป็นเหล็กญี่ปุ่นแท้ๆเลยนะครับเนี่ยนะฮะเพลาเพิงสวยนะครับ แห้งดีมากๆนะครับแล้วก็ในส่วนของขนาดยางของเจ้าตัวนี้เนี่ยก็แน่นอนเป็นไซส์3คิวครึ่งเนาะเขาก็จะใช้ยางเป็นยางเบอร์ 23.5 25 นะครับซึ่งก็จะเป็นเบอร์มาตรฐานนะครับของเจ้าตัวรถตัก3คิวครึ่งแบบนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูเกียร์กันหน่อยในส่วนของเกียร์เนี่ยแน่นอนเป็นรถไซส์ใหญ่ขึ้นมานะครับเขาก็จะใช้งานเป็นเกียร์ torque นะครับผมแต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นรถรุ่นใหม่ขึ้นมาแล้วเนี่ยนะฮะเขาจะมีฟังก์ชันเกียร์ออโต้นะครับมาให้เราได้เลือกใช้ด้วยนะครับแต่ว่าเจ้าฟังก์ชันตัวนี้เนี่ยเขาอยู่ด้านบนนะครับเดี๋ยวเราค่อยขึ้นไปดูกันอีกทีหนึ่งนะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวมาดูสภาพเกียร์ของเขากันก่อนนะครับ นี่นะครับเป็นเกียร์ torque ลูกเดียวแบบนี้นะฮะสภาพเกียร์เนี่ยก็มาแห้งดีมากๆนะจุดรั่วซึมของเขาไม่มีนะครับลูกค้าครับเนี่ยนะฮะด้านข้างก็จะตีตา ZW 220 แบบนี้เลยนะฮะไม่ต้องแปลกใจนะฮะว่าทำไมถึงมียี่ห้อ TCM ตีด้วยนะครับ TCM กับ HITACHI เนี่ยเขาเป็นยี่ห้อเดียวกันนะครับเผื่อถ้าเกิดท่านใดที่ยังไม่เคยเล่นและยังไม่เคยทราบนะก็คือว่า TCM กับ HITACHI เนี่ยเป็นยี่ห้อเดียวกันนะครับแต่ว่าภายหลังเนี่ยนะฮะ HITACHI เข้ามา take over TCM ไปนะครับทำให้รถที่เป็นรุ่นใหม่ๆที่ออกมาหลังๆเนี่ยจะไม่มีตัวที่ตียี่ห้อ TCM แล้วนะครับจะมีแต่ตัวที่ตีเป็นยี่ห้อ HITACHI เท่านั้นนะครับก็ไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมรถญี่ปุ่นบางคันเนี่ยยังมี TCM ตีตาอยู่นะครับก็คือว่าเป็นรถยี่ห้อเดียวกันนะครับคือมีการเทคโอเวอร์ไปนั่นเองนะครับไม่ต้องแปลกใจนะฮะนี่นะครับด้านหลังก็จะเป็นพัดลมไฮดรอลิกแบบนี้นะฮะตามสายรถรุ่นใหม่นะครับความเร็วรอบเนี่ยก็จะหมุนตามความร้อนของเครื่องยนต์เลยนั่นเองนะครับก็ถือว่าดีมากๆนะไม่ต้องมีสายพานมาคอยดึงกำลังเครื่องยนต์เหมือนรุ่นเก่าๆแล้วนะฮะนี่นะครับ หล่อนะครับนี่นะฮะ หลังคาสวยนะครับคัสซีนี่ก็ถือว่าสภาพดีมากๆนะครับ นี่นะฮะสีส้มสดใสหล่อเท่มากๆนะครับ <laughs> โอเคอันนี้ก็จะเป็นสภาพรอบคันของเขานะเดี๋ยวเราตัดขึ้นไปนะฮะเอ้ยไม่ใช่ขออภัยนะฮะยังไม่ได้ลืมเปิดเครื่องขออภัยนะฮะตะกี้ยังไม่ได้เปิดเครื่องเดี๋ยวเราไปเปิดเครื่องยนต์นะฮะแล้วก็เดี๋ยวไปดูในส่วนของสภาพเครื่องยนต์ของเขากันนะครับไปนี่นะครับเปิดฝาเครื่องยนต์ออกมานะฮะเราก็จะเจอกับเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์6สูบเทอร์โบนะครับวางเรียงเป็นแนวนี้เลยนะแล้วก็ในส่วนของหน้าเครื่องยนต์ของเจ้าคันนี้นะฮะเขาจะใช้งานเป็นเครื่องยนต์ Isuzu 6HK1 นั่นเองนะครับเครื่องเนี่ยก็จะเหมือนกับ6ล้อ10ล้อบ้านเราเลยนะเวลาหากองนะฮะหาอะไรเวลา maintenance เนี่ยก็จะหาได้ง่ายแล้วก็มีราคาย่อมเยาด้วยนั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดแข็งของยี่ห้อ HITACHI นั่นเองนะครับเดี๋ยวไปดูสภาพฝั่งหัวฉีดของเขาใกล้ๆกันนะฮะ นี่นะครับเครื่องเนี่ยแห้งดีหมดเลยนะจุดรั่วซึมของเขาเนี่ยไม่มีเลยนะครับลูกค้านี่นะครับอันนี้ก็เป็นฝั่งเทอร์โบนะเดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันนะครับ นี่นะครับแห้งทุกจุดเลยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับเสียงเครื่องยนต์นะฮะในการทำงานของเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นแล้วก็นิ่มดีมากๆเลยนะครับไม่ได้มีเสียงอะไรที่ตะกุกตะกักผิดปกติออกมาจากตัวเครื่องยนต์เลยนะครับอันนี้จะเป็นสภาพในฝั่งเครื่องยนต์ของเขานะเดี๋ยวเราขึ้นไปต่อกันที่ด้านบนหัวเก๋งนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาลองขับ test ปั๊มแล้วก็ test เกียร์ของเจ้าคันนี้กันนะครับไป นี่นะฮะถัดขึ้นมานะครับในส่วนของสภาพภายในนะครับที่นั่งด้านบนครับของเจ้าตัว ZW220 คันนี้เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นภายในของเขานะฮะหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยก็ถือว่าสภาพภายในเนี่ยมาสวยมากๆนะฮะลูกค้าครับเบาะนี่โอ้โหเท่มากนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขึ้นมานั่งให้ดูนะครับชิป นี่พอนั่งแล้ว feeling ของเขาก็จะประมาณนี้เลยนะครับ control เนี่ยตัวนี้ก็แน่นอนเป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมานะครับเขาก็จะเป็น control คู่แบบนี้นะครับลูกค้าครับเดี๋ยวลอง test ปั๊มให้ดูนิดนึงนะฮะ control เนี่ยบอกได้เลยว่านิ่มมากๆนะแค่ใช้นิ้วเขี่ยเนี่ยก็ไปแล้วนะครับแล้วก็ปั๊มไฮดรอลิกเนี่ยโอ้โห นิ่มๆนะฮะแรงๆนิ่มๆเลยกดตัวลอยได้แบบสบายๆนะครับเนี่ยนะฮะ นิ่มๆเลยนะครับเดี๋ยวลองยกแขนให้ดูนะครับ นิ่มนะครับ <laughs> นี่นะฮะแขนนี่สูงปี๊ดเลยนะฮะแทบจะมองไม่เห็นเลยนะครับตัวนี้นะครับเกือบติดหลังคานะฮะลูกค้าครับเนี่ยนะฮะแขนยาวพิเศษนะครับโอ้ ถ้าเกิดท่านใดที่ใช้ตักขึ้นยุงสูงๆนะโหตัวนี้เนี่ยจบเลยนะครับนี่นะฮะนิ่มนะครับใช้นิ้วเขี่ยไปแล้วนะเนี่ยนะฮะ control รุ่นใหม่นะครับนิ่มนะครับโอเคเดี๋ยวมาลอง test เกียร์กันในส่วนของเกียร์ก็ตามสไตล์เกียร์ torque เลยนะครับเขาจะมีเกียร์เนี่ยมาให้เราใช้งานทั้งหมด4เกียร์แบบนี้นะครับเดินหน้า4แล้วก็ถอยหลัง4เกียร์นะครับแล้วก็ในส่วนของระบบเกียร์ manual auto ที่ผมบอกว่าเราสามารถเลือกปรับได้เนี่ยเขาอยู่ตรงนี้นะครับนี่นะฮะที่เป็นรูปเฟืองเกียร์อย่างเงี้ยนะครับก็คือเป็นโหมดในการเลือกใช้งานของเรานั่นเองนะครับซึ่งถ้าเกิดเราจะใช้งานเป็น manual ธรรมดาเนี่ยก็ง่ายๆเลยตัว M นะครับ manual นะครับแต่ว่า auto เนี่ยเขามีมาให้3ระดับนะครับลูกค้าครับมี auto low auto normal แล้วก็ auto high นะครับก็สามารถเลือกปรับได้นะฮะแล้วแต่หน้างานแล้วก็แล้วแต่การใช้งานของเรานะครับแต่ว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะลองแบบ manual ให้ดูก่อนนะครับก็คือการปรับเกียร์1 2 3 4 ตามมือนี่แหละก็จะ manual ไปเลยนะครับจะได้รู้ว่าเกียร์1 2 3 4 ของเขาเนี่ยใช้งานได้ครบดีหรือเปล่านะฮะนี่นะครับอันนี้เป็นเกียร์1นะ เกียร์2นะครับ นี่นะฮะพื้นที่ไม่เพียงพอนะครับ <laughs> เดินเกียร์1เดินหน้านะ นี่นะครับ2นะครับ แล้วก็เกียร์3นะครับ โอ้พื้นที่ไม่พอจริงๆนะครับเดี๋ยวลองถอยหลังเกียร์3กันบ้างนะครับนี่นะฮะ3นะครับปื๊ดแล้วก็เกียร์4นะฮะปื๊ด เดี๋ยวลองเดินหน้าเกียร์4อีกรอบหนึ่งนะฮะ นี่นะครับฝืนไปเลยนะครับปื๊ด นี่นะฮะในส่วนของระบบเกียร์นะฮะก็ถือว่าใช้งานได้ครบทุกเกียร์ดีมากๆนะแล้วก็เกียร์เนี่ยถือว่าแรงดีมากๆนะฮะตะกี้นะครับผมลองใส่เกียร์4แล้วก็เดินหน้าให้ดูนะครับก็ไม่ต้องรอรอบนานเลยนะเนี่ยนะแป๊บเดียวพุ่งเลยนะครับ <laughs> ในส่วนเกียร์เนี่ยถือว่าแรงแล้วก็ไวดีมากๆนะตัวนี้นะครับก็ตามสายรุ่นใหม่อยู่แล้วพวกนี้เนี่ยพวกระบบปั๊มเกียร์เนี่ยจะยังคงความสมบูรณ์ไว้อยู่นะฮะนี่นะครับได้ความสดนะครับรถรุ่นใหม่นะโอเคอันนี้ก็จะเป็นการลองขับ test นะฮะในส่วนของเกียร์ปั๊มแล้วก็เป็นในส่วนของสภาพภายในนะฮะคร่าวๆของเจ้าตัว ZW220 คันนี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะฮะที่ดูแล้วสนใจนะครับเจ้าตัวรถตัก HITACHI ZW นะฮะ 220 คันนี้นะครับผมก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามาเนี่ยอัดก็จะมีรูปของเขานะครับพร้อมกับวิดีโอนะฮะตอนขับทดลองใช้งานของเขาเนี่ยแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์ทิ้งด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะฮะคันนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่ามาสวยมากๆนะที่สำคัญนะครับเขาได้เป็นสเปคแขนยาวพิเศษแบบนี้จากโรงงานไปด้วยนะครับก็ถือว่าออปชันเนี่ยค่อนข้างเอาเรื่องมากๆนะครับถ้าเกิดท่านใดที่กำลังตามหาหรือว่าสนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ที่นี้นะฮะกับเจ้าตัวรถตัก HITACHI ZW220 คันนี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ๆของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ